สวัสดีครับผม วันนี้มาขอนำเสนอวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่มหาศิลานะครับผม วันนี้เรานำเสนอเหรียญราชันพยัคฆ์นะครับ รุ่นทวีโภคทรัพย์รวยล้านล้านนะครับ เหรียญนี้สร้างปี 2564 นะฮะยุคสวนสงฆ์แกเปะอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่มหาศิลานะครับผม รายการที่ถือนี่นะครับเลี่ยมเก็บผิวเรียบร้อยนะครับ นี่สวยๆเลยนะพร้อมขึ้นคอนะครับเป็นรายการเนื้อทองทิพย์นะครับผม รายการเนื้อทองทิพย์นี่สร้างทั้งหมด 5,499 เหรียญเท่านั้นนะครับ มากับเลขโค้ด 4เลขโค้ดเห็นนะนี่4237นะครับผม4237นะ สวยๆงามๆนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับผม สร้างขึ้นตามวัตถุประสงค์เพื่อร่วมสมทบทุนนะครับสร้างเจดีย์หมื่นหินและเจดีย์บุรพาจารย์นะครับโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับท่านเมตตาตั้งใจออกแบบเขียน ยันนะครับผมเพื่อประทับด้านหลังเหรียญนะครับผมนี่ด้านหลังเหรียญ นี่ครับนั่นคือนะหัวใจยันพยัคโค นะครับผมหัวใจยันพยัคโคนะครับผมอันมีพุทธคุณโดดเด่นด้านมหาอำนาจนะครับผมดังราชาพยัคฆ์นะครับเพื่อเสริมบารมีผู้คนยำเกรงนะครับผมเหมาะกับเจ้าคนนายคนหัวหน้างานหัวหน้าหน่วยงานผู้จัดการที่ควบคุม ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับผมหรือสาย งานผู้ข้าราชการครูบาอาจารย์ตำรวจทหารยิ่งสมควรบูชาเป็นอย่างยิ่งนะฮะรุ่นนี้นะครับผมในความเป็นพิเศษของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จัด ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับปลุกเสกถึง3วาระนะครับผม นี่วาระแรกนะครับปลุกเสกในงานนำฤกษ์นะครับในพิธีตอกเสาเข็มสร้างเจดีย์บุรพาจารย์ที่วัดสันติวิหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเมื่อวันเสาร์นะครับที่ 24 กรกฎาคม 2564 หลวงปู่มหาศิลาท่านเป็นประธานในพิธีด้วยนะครับผมนี่แล้วก็วาระที่2นะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับเมตตา นั่งปลกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะครับที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 22 นะครับตุลาคม 2564 วาระที่ 3 หลวงปู่นะฮะมหาศิลาเมตตานั่งปกนะฮะอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวที่สวนสงฆ์เกเปะนะครับวัดโพสีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคม 2564 นะครับผม นี่เหรียญสวยๆนะครับแบบนี้นะครับ น่าเก็บนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผม นับเป็นเหรียญที่ปลุกเสกนะครับ เข้มขลังและออกแบบได้สวยงามเป็นที่ชื่นชอบของลูกศิษย์ลูกหานะครับสาย ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะพวกชาวจีนนะ จะพยายามตามเก็บกันเพราะมีคำว่า ฟู มีโค้ดภาษาจีนคำว่าฟูนะครับผมนี่ ตรงนี้นี่เนี่ยตรงนี้โค้ดตัวนี้โค้ดภาษาจีนนะครับต่อโค้ดเป็นภาษาจีนซึ่งแปลว่าความร่ำรวยนะครับผมนี่ เขาก็เลยเก็บกันนะครับผู้ใดนะครับสนใจนะครับอยากมีไว้ครอบครองอยากมีไว้ใช้พุทธคุณนะครับผม นี่กับนี่ขึ้นคอได้เลยนะครับเลี่ยมเก็บผิวเรียบร้อยสวยๆแบบนี้นะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับผม ราคายังไม่แรงราคาเบาๆกับพระปี 2564 ยกกลางๆของหลวงปู่นะครับผม ราชันพยัคฆ์นะครับผม สวัสดีครับ